ผ่านมาได้ 2-3 วันแล้วนะครับ หลังจากที่จอย controller Xbox Series และ DualSense ได้ลงไปเล่นในน้ำทะเล และในวันนั้นช่วงที่ aconztv ถ่ายทำคลิปที่หาดท่าไทรก็มีข่าวเรื่องน้ำทะเล ได้ซัดข้ามขึ้นมาบนถนน บนบริเวณหาดทรายแก้ว ตำบลไม้ขาว จังหวัดภูเก็ตเช่นกัน แต่ถ้ามาแรงขนาดนี้ aconztv ก็เชื่อได้เลยนะครับ ว่าตัวจอย controller ทั้งสองไม่มีทางมาให้เพื่อนๆ ได้เห็นตัวเป็นๆอีกแน่นอน แถมก็นำมาล้างน้ำเปล่า ให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ ในฝั่งของตัวจอย Xbox Series ส่วนทาง DualSense นั้นก็ได้ช็อตไหม้ไปแล้ว อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ถ้าไม่ได้ไปกดที่ตัวสวิตช์ตัวจอย ก็คาดว่าน่าจะรอดอีกเช่นกัน และตัว controller ของ Xbox Series นั้น มันก็ยังใช้งานได้กับในโหมดใช้สาย แต่ตอนนั้น aconztv ก็ยังไม่วางใจนะครับ กับการใส่แบตเตอรี่เข้าไปใช้งานกับโหมดไร้สายทำไงได้ล่ะครับ เพราะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการแกะงัดนั้น ก็ไม่พร้อมเช่นกันกับการมาอยู่ต่างจังหวัดครั้งนี้ ก็เอาเท่าที่จะทำได้ กับการแกะถอดเพื่อระบายความชื้นออกมาให้ได้มากที่สุด ก็ด้วยการหยิบหาเอาอุปกรณ์ใกล้ตัวมาใช้เท่าที่จะทำได้ อย่างเช่นบัตรแข็งต่างๆ ที่เป็นสมาชิกไว้ หรือจะเป็นที่ตัดเล็บเพื่อใช้ในการงัดแงะ เมื่อแกะฝาครอบของตัวด้านข้าง ของตัวจอย Xbox Series ออก ก็จะเห็นเลยนะครับ ว่าขนาดเหวี่ยงสะบัดและทำการเป่าลมแล้ว ก็ยังมีบางจุดที่ยังคงมีเศษทราย หรือตัวน้ำที่ยังขังอยู่ ก็คงทำได้เพียงเท่านี้แหละครับ เพราะยังไงในครั้งนี้ก็ต้องทำการทดสอบการเล่นเกมผ่านข่าวกับต่างจังหวัดครั้งนี้จริงๆนะครับ เมื่อเวลาผ่านมาได้ประมาณ 1 วัน ก็ทำการใส่แบตเตอรี่ของตัวถ่าน 2A ใช้งานดูนะครับ ก็ปรากฏว่าตัวจอ Xbox Series นั้นก็สอบผ่านฉลุย ถึงจะไปเล่นน้ำทะเลที่เป็นน้ำเค็มมาแล้ว แล้วกลับมาล้างด้วยน้ำจืด ก็กลับมาใช้งานได้อีกเช่นกัน ดังนั้นใครที่เผลอทำจอย controller ตัว Xbox Series ตกน้ำหรือหล่นใส่ชามบะหมี่ก็สบายใจหายห่วงได้นะครับ ถ้าแก้ไขได้อย่างถูกต้องและทันท่วงที เพราะตัวจอ Xbox Series นั้น มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ตัวแบตเตอรี่นั้นสามารถถอดออกได้ง่ายกว่าตัวจอ DualSense ของ PlayStation และจากการทดสอบใช้งานของการเล่นเกมผ่าน Cloud Gaming ตัว Xbox Game Pass ในจังหวัดพังงานั้นก็สามารถดำเนินการต่อไปได้เช่นกัน แต่ช่วงที่ aconztv ได้เดินทางมาถึงจังหวัดพังงานั้น ฝนก็ตกแทบจะทุกวันนะครับ วันหนึ่งก็ถึง 4-5 รอบเลยทีเดียว แต่จากการที่ได้ทดสอบการเล่นเกมใช้งานตัว Xbox Game Pass ทาง Cloud Gaming ผลก็ออกมาว่ามีอาการหน่วงประมาณ 1 วินาทีได้นะครับ ถ้าหากเล่นเกมแนวภาพระดับสูงที่เป็นภาพแบบ 3D และต้องใช้การเคลื่อนไหวรอบทิศทางแบบ 360 องศาที่ละเอียดนั้น ตัวเวลาแฝงหรือ latency ที่มีการหน่วงระดับ 1 วินาที ก็ถือว่าไม่ค่อยเหมาะสมกับการเล่นเกมแบบนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเกมแนว 2D กับอาการหน่วงระดับ 1 วินาทีนี้ อย่างเช่นตัวเกมเต่านินจานั้น ก็ยังถือว่าพอรับได้ และไม่ได้เลวร้ายมากเกินไป แต่หากเป็นสัญญาณ 5G ก็อาจจะทำงานได้ดีกว่านี้มากขึ้น กับตัวเวลาแฝง เพราะตัวพื้นที่ที่ aconztv ได้ทำการทดสอบใช้งานอยู่นั้น ตัวสัญญาณ 5G ยังเข้ามาไม่ถึงในพื้นที่ และนี่ก็เป็นการทดสอบการเล่นเกม ผ่าน Cloud Gaming ของทางฝั่ง Xbox กับการใช้งานนอกสถานที่จริง ๆ ในจังหวัดพังงา โซนอำเภอท้ายเหมือง และทาง aconztv ก็ถือว่าให้ผ่านเลยนะครับ อย่างน้อยก็สามารถเชื่อมต่อของตัวแอปพลิเคชัน Xbox Game Pass ได้กับการใช้งาน VPN และถ้าจะให้คะแนนแบ่งเป็นแย่มาก พอใช้และดีมาก กับการเล่นเกมผ่านระบบ Cloud Gaming ของ Xbox Game Pass ด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ต 4G กับตัวสมาร์ทโฟน ในจังหวัดพังงาอำเภอท้ายเหมือง ก็ขอให้คะแนนอยู่ในระดับพอใช้กับการทดสอบในครั้งนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ จังหวัดเพื่อนๆเอง มีการใช้งาน Xbox Cloud Gaming ผ่านทางมือถือแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเน็ตบ้าน เน็ต 4G หรือจะเป็น 5G ก็นำข้อมูลมาแชร์บอกกล่าวกันได้นะครับ ส่วนในครั้งนี้ aconztv ก็ต้องเตรียมตัวกับการเดินทางไปในงานคอมมาร์ทที่กทมในวันพรุ่งนี้ก่อน ยังไงก็จะนำข้อมูลในตัวงานคอมมาร์ทนำมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ติดตามกันได้ในวันพรุ่งนี้ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ